สุขสบายดีสบายดี FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องสาวแพง สบายดียามบ่าย มาพบกันมาพ้อกันคือเก่าอยู่ห้านยายเขียว
สบายดีพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเอ้ยทุกคนฝากไปต้มส่องสาวแพงเนาะอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ใหญ่เคี้ยวอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ป้าเมา มาอุดหนุนหันแม่ใหญ่เคี้ยวได้มื้อนี้เนาะ
แม่น
อุดหนุน
หิว
อุดหนุนถ้วยหนึ่งเนาะสำหรับเพิ่น
<laughs> หิวเว้ย
เพิ่นหิวแห้งบ่
นางยิบผาไปยิบไปยิบมาหิวบ่มีแนวกิน
นางเพิ่นหิบผาบ่
ไม่นึกถึงห้านยายเขียวแล้วแหละ
เออมาบ่มันสะดวกสบายพี่เด้อ
แม่น อิหยังนาง
แบบบ่ได้เฮ็ด แบบว่าบ่ได้เฮ็ดก็ได้กินแล้วนะพี่น้อง
แม่นเอาล่อน มาแว่สาวแพงบัดสาวแพงฝากซื้อบัตรอีก
โอ้ยว่าละกานะสาวสิว่าเสือขาวอัน
3 สายอะ ซื้อบัตร3 สาย
ทำสายบ่
แม่น
เสือแพรขาวไปยิบให้นะสาวนะสาวจากกันนะ
แล้วเขาซะก่อน
แล้วเขาซะก่อนเนาะ
แม่น
ผ่าใต้นั่งนะนั่งเสือขาวนะนั่ง ยังเห็นผ้าแพรอยู่แม่นแต่ว่า
แล้วเขาซะก่อนจังอะนะ อยากพาเอามือเกี่ยวเขาให้มัน
จะยิบเอาแขนเพียงนะนางประจำชิ้นนะ คอยสิกลมๆเห็ดใหญ่ๆเติ้งๆโลด
แม่น หนังก้มสบายเนาะ
บ่อีบ่อิง ตามสายเอาลักหยัง
หลักเก้า
ลักเก้า ยันมาลักหานะมาเนาะ
หลักเก้า
บ่ได้ประมงแบบปั่นเขาบ่
ยังบ่ได้ไป
นั่นน่ะเขาสิปั่นเขาเจ้าสิปั่นเขานะ
ปลาดำบ่
แม่
ฮักก็มาบ่หลุดนะ
หากะมา
ป้าไปข้างอยู่ใช้จนมือที่3เลย
มื้อที่สาม
โพโพ
คือว่าต้มไก่เมี่ยนเมื่อวานนี้
เธอว่านี่ อุตส่าห์ต้มไก่ไว้ บัดมาบ่แม่นมื้ออยากกินหยังก็กินได้เธอว่า
เออ อุ้ยถึงยายทุ่มปลอดออกอุ้ยปีนเฮาก็ต้มเป็ดเมี่ยนก็ซอยหม้อไปว่ายายทุ่ม
แต่
นี่เลย ให้รถสุกไนั่งล่างล้างสาวเนาะล้างสาวแม่ใหญ่เคี้ยวนี่แหละ
แม่นไผกะทาแต่เพิ่นอยากให้เพิ่นมีงานเด้
โอ้ มันงานบ่ตีแหละงานผัดคือเจ้าเป็นคนบ่หลาย
จนบ่ได้นอนได้ นอนน้อยเดียวสางแสง
ใจจอง แม่นฮะ
จนตี 2เธอว่ะ ตี 2บ่ลุกแต่เช้าอีก
แสงใส่
แสงผัวอันคู่ดาวหั่นเด้ มีอันเบาแสงแล้วก็ผัวอันนั่งควัน
เจ้าเล่นงาน
เบาอ้ายนะ ไปนำกัน3-4คนพอไอ้อ่อยก็แจมเป็นบางมื้อบ่หรือจังใด ยังก็โอ้
อัน มื้อนั้นที่เจ้าแก่ไป ตัวเองกับพวกอีนางอันจ้ามาบ่มันคือกันเนาะ
คือกันของพระแพทย์
ว่าเนี่ย คนนางจ้ามาบ่ว่า
เบิ่งไปเบิ่งทั้งแม่ค้าอันนี้โอ้ย
ว่าเบิ่ง ให้ข้าเพิ่นเอาเบิ่ง ต้มมันแซงนะ ขายที่ต้มมันแซงเด้อ ก็สิถ่าย YouTube เสาหากี่แล้วนะติดโอ้สนุก
ใหญ่ยูทูบ
เอา
โดย
โอ้ยช่างแล้ว
ป้าสร้างใหญ่มีแต่บ้านประตูเห็ดเฮือน
โอ้ เอ้ยสบายดี
สบายดีเลยไหมลูก
สบายดีไหมลูก
สบายดี
สบายดีป้าลูกเลยไหมลูก
สบายดี
สบายดีดูลูกสบายดีงามๆจังเห็ดบ้านประตูเจ้าน่ะ
โอ้ยใหญ่มากไปก็ยากเว้ยแต่เก่าแต่สบายดีงาม
แม่นสบายดีงามๆดูลูกจังเห็ดบ้านประตู
เห็ดลูกลูก
โง่เหตุก่อน
ขึ้นไปเบิ่งน้องและ
ไปแล้ว
สมาโพดแท้น้องก็ได้
ๆยังบ่ทันเห็นหนหลานยังนะ
บากใหญ่เฮาหรือหึน
บอกมันเดี๋ยวจะไปลงซีโน่มันจะไป
เฮาขั้นแขวเฮาจนยุ่มเมื่อวานนี่ชื่อมาใหญ่แท้ อ๋อ
ห
FC ว่าน้องอาเต้คักๆว่า
คน4 โลเนาะ
4 โล 3 กรัม ได้ปั่นเลยเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ปั่นแล้ว
ลวกเพอแหบปลาเมา ลวกร่อนไหม
สิลองกินเสร็จร่อนเบิ่งสิแซ่บอยู่บ่ จะว่าร่อนไปแต่ร่อนก็บ่ฮู้
กินกับพี่น้อง
แล้วเราบอกเดียวไปแกขับอ่ะ แล้วแหละ โอ้โหไปลงซีโน่แล้ว
เสียงปลาดำปั่นเขาเสียงตังตังตัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหลังๆอันห่านยายเขียว เบิ่งธรรมศาสตร์นำเนาะพี่น้องเนาะ มันจังเป็นตะเบิ่งเบิ่งหลายๆอย่างเนี่ย
อยู่หน้าหลังบ้านเย็นสบาย
นี่เย็นสบายเย็นสบายชาวนา สะอาดสะอ้านอยู่ด้านหลังกะ โปรดสังเกตพี่น้องขั้นเฮาไปถ่ายทางใดเลย ถ้ามันแบบสะอาด สะอาดหูสะอาดตาก็คือคนสะอาดเนาะ เก็บกวาดเมียนหมัดอย่างดี เป็นทางย่างด้านหลังอันนี้ หลังห่านเขาไปสู่ เฮือน นี่ทุ่งนาแต่ก่อนน่ะสิเป็นน้องสะ แต่เพิ่นถมแหละเป็นเดินเป็นสวนบัดนี้ เอาไว้เป็นสวนปลูก อยู่ปลูกกิน บ่อไป บ่อน้ำอยู่ลุ่มพวกพี่น้อง เป็นหัวค้างงัวเลี้ยงงัวแล้วก็มีบ่อน้ำนำ ปล่อยงัว ปลาผักบุ้งก็ปลูกเองบางแน่ยายเขียวน่ะ ไปร้อยปลูกผักเองอีกไผปลูกให้เนาะอันน่ะเนาะผู้ มีสวนครัวอีกพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า ผู้ บ่ได้ซื้อผักบุ้งกะ ตะไคร่ก็เต็มทั้งหลังเลย นี่เป็นบริเวณอยู่ด้านหลังห่าน กสิย่างตรงไปนี่ ตรงไปนี่ก็เป็น อันนี้เป็นกำแพงบ้านพี่น้องกำแพงบ้าน ตรงไปนี่ก็ พอดีเข้าบ้านหรือว่าเข้าเฮือน ผมดูสวนผักบงยายเขียวป้า ไปลอยปลูกต้นได้ยายเขียวนี่เนาะขยันอิลิอะลอ บ่ได้ธรรมดาได้นี่ได้ อู้คนเฮานี่ มันคือดุคือหมั่นแท้ ผมดูผู้ผักบงลาวป้าบัวละผ้า ตื้อตื้อสมคักแท้อันนี้ ขายเฟอเพราะว่าปลูกผักเองมันก็ห้วยเนาะแหลมแน่เนาะ โอ้ ผักบงลวกใส่เฟอ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวหั่นแหละพี่น้อง ป้าโธ่ยายเขียวเห็ดแล้วบัด คนขยันพี่น้องเอ้ย มีอยู่มีกินย้อนขยันบ่ได้อยู่ละละ บ่ได้อยู่หายใจถิ่มละละว่าสันสาหะแต่แนวเหตุ สะอาดสะอ้านเกลี้ยงกว้าง ดำแต่โตได้ยายเขียวนะ ป้าดำคือกัน อันนี้ก็เป็นอย่างรอบเลย อย่างรอบห่านไปด้านหน้า ตกน้ำไว้ใส่อีก ด้านหลังพี่น้อง พาส้มด้านหลัง หลังลานนี่ก็จะเป็นเฮือนครัว เฮือนครัวก็บากใหญ่ห้องน้ำ จ้า พาส้มก่อนไปพ่อสวนผักป้า ไม่สะอาดเนาะไผปลูกให้นะผักนะ
อันลุงเดซ่า
ลุงเดซ่าลุงเดซ่าปลูกหายเมื่ออะไร
อันนี้เกี่ยวเขา
แซะ
เกี่ยวเขาแล้วก็จะมา
เมื่อเกี่ยวเขา เอาปลาเมาสิกินก่อนบ้านี่ สิกินเฟอก่อน ปื้ยเต็มถ้วยเลย
ยังละลูกเห็น
จานผ่าน
กับไปขาซักเอาค่ะแม่ทีนี้มาเห็น
จานผ่านเลย
มันบ่แม่
ป้าเมาสิขอปิดคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพงเนี่ยเนาะพ่อได้ค่าขนมให้น้องบอสน้องบา ทำคลิปต่อๆไปอีกเนาะ เบิ่งโฆษณาให้ในเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้ทุกคลิปเลยเด้อพี่น้องจ๋าพอกันคลิปหน้าเนาะ สบายดีสบายดี